อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เช้านี้เอนจอยอยู่ที่ระนอง เดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ประมาณ 3 ทุ่มนี่ถึงระนองตอน6 โมงเช้าพอดี ใช้เวลาเดินทางประมาณ9 ชั่วโมงทริปนี้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ อาสาเที่ยวคืออะไรอ่ะ
อาสาเที่ยวก็คือใช้คำว่าอาสากับคำว่าเที่ยวรวมกันอาสาก็คือเราอยากเอาคนที่อยากเที่ยวอาสามารวมกัน แล้วก็พาไปเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ แต่มากกว่านั้นเราจะพาไปทำกิจกรรม CSR ซึ่งเราตั้งใจที่จะทำในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ
อืม
ที่เราสามารถทำได้ แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่เหมือนกันอย่างครั้งนี้เราจะไปหมู่บ้านชาวประมง สิ่งที่เราจะทำก็คือไปทาสีมัสยิด และก็ทำเตาเผาขยะให้กับชุมชน
อืม
ซึ่งชุมชนตรงนี้ทางท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งปัญหาขยะจะตามมา เราก็เลย
อ๋อ
จะทำตรงนี้ก่อนที่ปัญหามันจะมาที่เราพอทำได้
ก็แสดงว่าทุกทริปที่หลายๆทริปที่ผ่านมาของ
อาสาเที่ยว
อาสาเที่ยวก็จะ
ก็จะมีกิจกรรมทุกกิจกรรมครับทุกครั้งทุกครั้งไป
อันนี้ผ่านมากี่ทริปแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณ10กว่าจำไม่ได้ว่ากว่าอะไร
โอ้โห รอบนี้อาจจะติดใจนะต่อไปอาจจะแบบว่ามาด้วยกันบ่อยขึ้น
มาด้วยกัน
อันนี้คืออะไรเทรนใหม่เหรอ มาเป็นทีมเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเกาะญี่ปุ่นกัน
เหมือนภาพวาด เออ ตรงเนี้ยสวยซ้ายซ้ายอ่ะ
ให้ดูที่พักที่เราพักเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืน ไม่ได้ถ่ายเลยหลับไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า ก็ จากบ้านพักที่เราพักเมื่อคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน ที่เป็นหมู่บ้านที่ ชาวบ้านพักกัน ดูซิว่าเจออะไร แฮะ อย่างที่บอกว่าทริปที่เรามาทริปนี้เป็นทริป เที่ยวด้วยแล้วก็ มี งานอาสาด้วย แต่ทีนี้เมื่อวานมีอุบัติเหตุคือฝนตก ก็เลยกิจกรรมที่ คิดไว้ว่าจะทำ ก็เลยไม่มี ยังไม่ได้ทำ ไม่มีเมื่อวาน แต่ว่าเราก็เลื่อนมาเป็น วันนี้แทน <coughs> แล้วก็อาจจะตัดโปรแกรมเที่ยวบางอย่างออก แล้วก็เพื่อมาทำกิจกรรมที่ ไม่ได้ทำเมื่อวานนี้ เพราะว่าฝนตก
เลยลองดูลอง
ทำอะไรกันเหรอ ทำอะไรกันอ่ะ
เตรียมทำเตาเผาขยะครับผมอันนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ครับ
อ๋อ ทำตรงนี้ใช่ไหม
ยกระวังนะ มีพวกแมงป่องมีอะไรมองเท้าตัวเองดีๆ
จริงเหรอ
อยู่ที่โล่งๆ จริงจริงเจ้เมื่อกี้ไปสองตัว
นึกว่าล้อเล่น
พูดจริงบางทีโอก็มีสาระเป็นนะเจ้ แม้จะหาไม่ค่อยเจอก็ตาม
นี่เรากำลังจะสร้างเตาเผาขยะนะคะ เอนจอยก็ไม่มีความรู้อะไรหรอก ก็ มาดูแล้วก็ช่วยพอเท่าที่จะช่วยได้
ปูนกับทราย
ทำไมเราต้องนอนถังอะคะ
มันจะได้มีลมเข้าออกหน้าถังเขาจะใส่ขยะข้างใน แล้วเดี๋ยวใส่ท่อลมก็จะดูด ขึ้นไปนู่นเข้าออกซิเจนก็จะเข้าในถังมันก็จะติดไฟ
อ๋อมันก็จะเผา
ครับ ผมว่านะ
มีเสื้อผ้าไว้ให้ใส่ด้วยนะ
Eating like Ranongese, give respect to the god of water.
มีบวกแบบนี้ด้วย
Traditional dinner.
นี่ก็มีพ็อป
คะพี่เก๋ พี่โก้แล้วก็ดุกนิกนะคะ นายท้ายเรือค่ะป้าแหน่
อันนี้เป็นกระบอง สุดท้ายของการเดินทางก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะคะ ก่อนที่จะบอกลาระนองไป วันนี้ Enjoy จะพาไป ไหนบ้าง เดี๋ยวไปด้วยกันไปพร้อมๆกันไป อย่างแรกที่เราจะทำของวันนี้ก็คือการปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ ที่บ้านเชิงเสือ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานมารับจักรยานที่นี่ บ้านเทียนเสือคืออะไรคือเหมือนเป็นศูนย์วัฒนธรรมของจังหวัดระนองอะไรประมาณนี้เหมือนแบบแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม ก็เดี๋ยวเราไป
มา150 ปี เขตเพิ่งมาทำพิธีเปิดเมื่อวันเดือนนี้โดยการนำร่องของพอวิทยา
แล้วก็ที่นี่มีร้านอาหารเช้าด้วยนะ
บ้านหลังนี้จะเป็นศาสตร์ของ
100ครับ 100 บาท
100 ต่อวัน
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้จะมีบ้านสองหลัง
จักรยานของ Enjoy
หลังจากนั้น
อยู่ในตลาดเหรอ
บ้านหลังนี้ครับ ได้ทานก่อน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 
งั้นเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อน
ทานง่ายๆสบายสบาย
เราจะเปลี่ยนโปรแกรมในการกินข้าวก่อน เย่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 
แนวละแวกภาคใต้เนี่ย14จังหวัดเนี่ยลูกหลานท่านครองเมืองหมดเลยละแวกภาคใต้ ครองเมืองหมดแล้วนอนแต่สันเนี่ยมาดูนี่ สัญชาติ เห็นไหม ทำไมให้สัญชาติอังกฤษอ่ะ ทำไมให้สัญชาติไทยอ่ะ ไม่ใช่นี่คุณมาอ่านดูใกล้ น้อง นะเชื้อชาติจีนฮกเกี้ยนสัญชาติอังกฤษเห็นไหมแปลกไหม
ประวัติยาวไกลบ้านหลังนี้นะคือนายเทียนสือนี่ เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือระหว่างระนองปีนังอยู่เป็นหลักมาเมื่อเป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว บ้านหลังที่สองของที่ตั้งชื่อ จักรพงศ์เพราะ บ้านหลังนี้ได้รับความพระกรุณามหาธิคุณอย่างล้นพ้นจากรัชกาลที่5ให้บ้านปู่ทวดของพวกเรานี่มีทำมาหากินได้สัมปทานเหมืองแร่ตั้งแต่ยุคก่อนเก็บภาษีอากรกระทั่งแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองระนองเมืองเล็กๆแต่เป็นเจ้าเมืองถึงเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้ นะเพราะฉะนั้น แล้วก็ตอนยุคมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองยุครัชกาลที่7นายเทียนสือเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่พากรมหลวง เจ้าฟ้ากรมหลวงสุขุมพันธ์บริพัตรปู่ของ
สุขุมพันธ์ปู่
สุขุมพันธ์ ผู้ว่านะนั้นตามที่ทวดเล่ากันมาหลบหนีคณะราษฎรไปอยู่ที่บ้านหลังนี้ ในยุครัชกาลที่5ดาบนี้ผมสูง180เอาระนาบนี้นะ แสดงว่าเจ้าของดาบนี้ต้องสูงใหญ่มากนะสะพานเงินสะพานทองอย่างชัดเจนเนี่ย นี่ประตูที่4นะประตูที่5นายเทียนสืออยู่นู้นทุกอย่าง เช้าๆนายเทียนสือจะเดินมาเนี่ยวันเอา
ไปปั่นจักรยานกัน นี่เป็นการปั่นจักรยานเที่ยวเมืองระนองครั้งแรก แต่ว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเพราะว่าเราจะมาอีก ไปกัน พร้อมไหมคะ ที่มันอร่อยอร่อย โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นตลาดเลยค่ะ เอาจริงๆนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะปั่นไปไหนเขาให้เขาข่าวว่าเหมือนจะไป บ่อน้ำร้อน น้ำแร่ร้อนสักอย่าง ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปพร้อมๆกัน ไม่เหนื่อยเลย เหรอ ไม่เหนื่อยทำไมหอมอย่างนั้น มาถึงแล้วครับ บ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวาลิง กี่รอบต่อวันอะ
วันเสาร์อาทิตย์วันละรอบ8โมงถึง9โมงนะครับ แต่วันนี้จัดพิเศษเลย มี2กลุ่มเลยก็คือกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มการเก็บตัวประกวด เหมือนมิตรน้ำแร่ของระนองเนี่ย
อ๋อ น่าสนใจ โยคะร้อนเป็นงานควบคุมอุณหภูมิด้วย ฮีเตอร์ธรรมชาติ นั่นก็คือ น้ำแร่ร้อนเขาใช้น้ำแร่ร้อนอยู่ด้านใต้เพื่อทำให้มันร้อนโดยปกติเราเปิดฮีเตอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิเวลาเราเล่นโยคะร้อนใช่ไหมแต่ที่นี่แบบธรรมชาติมาก นี่ค่ะบ่อพ่อ น่าจะร้อนสุด 65 องศา มีน้ำล้นตลอดเวลา นี่คือชุดเล่นโยคะของเธอ และนั่นคือชุดเล่นโยคะของเธอ และนี่คือชุดเล่นโยคะของเขา คุณลุงคะ
ขับเข้ากรุงเทพเลยเหรอ
อันนี้ชื่อว่ารถอะไรอะคะ
รถสองแถวไม้
มีชื่อท้องถิ่นไหม
อยู่ท้องถิ่นก็
ที่ภูเก็ตเรียกโพท้องที่นี่ไม่เรียกแบบนั้น
อันนี้เรียกรถสองแถวไม้เมืองระนอง
ไม่เหมือนรถโพท้อง อ๋อ
สองแถวไม้โบราณอะไร
อ๋อแบบนี้เลย
รถประจำท้องถิ่น
อันนี้ใช้มานานยัง
โอ้ตั้งแต่ ตั้งระนองใหม่ๆนู่นเลยตั้งแต่ว่านู่นแหละ นานแล้วครับ
นานมากแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีเป็นแบบไม้แบบนี้อยู่หลายคันไหมคะ
ก็ประมาณ200-300 คันแล้ว200-300 ทั่วจังหวัดระนองเนี่ย
ไปไหนคะ เดี๋ยวไปไหนคะ
ปากของตลาดไม่ใช่
ศาลเจ้า
ไปกัน
สะพานปลา นี่สายสี่
เนื่องจากว่าลูกอันนี้เขาภาพนะ เพราะลูกบูชาเนี่ยติดตามมากับเขาเรียกสินแสจีนหมอจีนมาสมัย เจ้าคุณเท่าเพราะว่า มาพร้อมกับเขาเรียกแพทย์ทางเลือกของจีนนะครับเขาเดินทางนะครับได้ครับยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวเข้ามาก่อนนะคะ
ครับ
ตอนที่เดินเข้ามาตอนแรกแอบมีความสงสัยนิดนึงทำไมศาลเจ้าถึงตั้งแบบว่า หน้าประตูอยู่ตรงนู้นแล้วก็อันนี้คือด้านหลังและนี่ถนนทำไมแบบว่า หันหลังใส่ถนนแบบนี้ใช่ไหม แอบมีความงงๆนิดนึง แต่ว่าเมื่อกี้ลองถาม คุณลุงที่เฝ้าศาลเจ้าแล้วเขาบอกว่าเดิมเนี่ย ด้านหน้าคือฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นนะคือทะเลแล้วก็ด้านหลังเอนจอยตรงนี้ก็คือภูเขา เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลังนะถูกแล้วแต่ว่าเมื่อก่อน มันคือด้านหลัง แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นด้านหน้ามากเลยเนาะเพราะว่ามันแบบถูกปิดคือตรงนู้นแล้วก็ฝั่งทางฝั่งด้านนู้นเลยอ่ะคือทะเล แล้วเราก็นั่งรถสองแถวมาอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะ พระราชวังรัตนรังสรรค์ รูปปั้นตรงนี้น่าจะเป็น ภาพ <coughs> ร้อนแร่มั้ง
นะคะจึงมีชื่อว่าพระตำหนักแปดเหลี่ยมนะคะแต่ว่าโมเดลอันนี้จะเป็นโมเดลพระราชวังองค์เดิมนะคะองค์เดิมเนี่ยจะมีข้างนอกอาคารข้างนอกอีก4หลังนะคะซึ่งเป็นที่พักของพระราชบริพารที่ตามเสด็จมาด้วยนะคะที่เราทราบว่ามีรายละเอียดอย่างนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่5นะคะพระองค์ท่านเนี่ยได้บันทึกแล้วก็วาดแปลนไว้ให้ด้วยนะคะจึงทำให้ทราบรายละเอียดหมดเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ ข้างนอกรั้วนี้ทำจากไม้อะไรทุกอย่างพระองค์ท่านเนี่ยบันทึกไว้หมดแม้กระทั่งสีผ้าม่านที่ใช้นะคะ
นะครับเราจะทำเป็นน้ำราดอย่างนี้นะครับ
ถั่วดำ
นี่สูตรทั้งนั้น
อันนี้เป็นสูตรฮกเกี้ยนครับ ปลาเต้าซีจักรพรรดิ ผมตั้งเองเมื่อกี้เลยครับ
โอเค
เห็นไหมครับ มันจะอร่อยกว่าเต้าเจี้ยวเพราะเต้าเจี้ยวเรากินเนี่ยมันจะเค็มแล้วก็เค็มอย่างเดียวแต่เนี่ยมันจะเปรี้ยวหวานมันเค็มใช่ครับ
มันทำเหมือนเต้าเจี้ยว
ได้ครับและอร่อยกว่าอีก
ไม่ใช่เลย
ใช่ครับผมคือพี่ซื้อถั่วดำต้มเองแล้วเอาซีอิ๊วผมไปหมักได้เลย
คือต้มถั่วดำก่อนแล้ว
ใช่ครับ
อร่อย 3
ขวดเท่าไหร่นะ
3 ขวด
20
สำหรับพี่20ครับ20 เหรียญครับดอลลาร์สหรัฐ
เออค่ะชิมค่ะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวผมทอดปลาสดๆให้ตัวหนึ่งครับ
นี่เอาปู
ขิงอร่อยว่ะ
ปูเหรอครับ
แต่ขิงน่าจะดูดีนะ เป็นไง
อูมามิ
ก็เค็มๆมีเผ็ดๆขิงหน่อยนึง
เป็นไงนะ
มัน รสชาติมันจะเค็มๆของเต้าเจี้ยวอ่ะแต่ว่าตัวถั่วดำอ่ะมันจะกัดแล้วมันจะหนึบๆหน่อยแล้วก็ปลาหวานมันก็เลยแบบ
ครับรสชาติ
มาชิมเลย
ถ้าได้กินกับข้าวนะ
ใช่ครับมันต้องกินกับข้าวเมนูฮกเกี้ยนส่วนมากกินกับข้าวเปลี่ยนเป็นยูโรเขาบอก
ดีอ่ะ
ขิงดีขิงอร่อย
เอา3ขวดเหมือนกัน
20 เหรียญใช่ไหมน่ะ
ทำไมเหมือน ตอนนี้เอนจอยอยู่ที่ภูเขายา ที่จังหวัดระนองค่ะที่นี่ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลจะมีคนมาเล่นว่าวเยอะเลยวิ่งตามว่าวเด็กๆนี่ ตกแล้ว โปรแกรมเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะ ลา เมืองระนองแล้วก็เผื่อจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่จะอยู่ที่ฮอตสปาแต่ว่า เดี๋ยวเราไปแช่น้ำร้อนกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพเพราะว่าคืนนี้คืนนอนบนรถเลย ขอบคุณอันนี้เป็นชุดใช่ไหม ไปทางไหนเอ่ย ขอบคุณค่ะ ไปกัน